รองหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ประชุมการตรวจราชการประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นายสุภสิทธิ์ กอเจริญยศ รองหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ สิบสอง ลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ประชุมการตรวจราชการประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงมหาดไทยเข้าร่วม โดยได้มีการนำเสนอผลการดำเนินงานตามประเด็นการตรวจราชการดังนี้ ประเด็นที่ หนึ่ง การรักษาความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัย และความมั่นคงภายใน การดำเนินการตามนโยบายจัดระเบียบสังคม และปราบปรามผู้มีอิทธิพล การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในภารกิจของศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดร้อยเอ็ด รวมถึงการกำกับการออกใบอนุญาตประกอบธุรกิจโรงแรม และการแจ้งสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรม และการกวดขันระบบป้องกันอัคคีภัย สถานที่ประกอบธุรกิจโรงแรม ส่วนประเด็นที่สอง การเสริมสร้างความเข้มแข็งชุมชน และเศรษฐกิจฐานราก การขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดร้อยเอ็ด และกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี